ไหนยัง เออ โอเค กาลาเลนจริงๆ เพราะว่า เออ ในการฉีดวัคซีน ต้องกลุ่มเสี่ยง ต้องหมอพร้อม ต้อง อะไร เออ แล้วก็ โอ ที พี รหัส โอ้ อะไรก็ไม่รู้ นะ คือไม่เป็นอ่ะ นะ รัฐบาลควายไง มันอย่างเงี้ย แล้วก็บอกต้องกลุ่มเสี่ยง ต้องมอเตอร์ไซค์ แท็กซี่ ควยอะไร ผมว่าบัตรประชาชน บัตรประจำตัวประชาชนดีกว่าไหม ผมว่าน่าจะดีกว่า ผมจำได้อย่างคุณธนาธรก็เคยพูดครั้งหนึ่ง เขาบอกว่า เฮ้ย บัตรประจำตัวประชาชนใบเดียว ใครจะมาก็ฉีด ปึ๊บ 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 ไม่ต้องมานั่ง เอ่อ ลงทะเบียน หมอพร้อม อะไรก็ไม่รู้ แอปหัวควาย ลงแม่ง ไม่เป็นไง ถูกไหม เออ ลงไม่เป็นไง อืม นะครับ ก็เนี่ย อย่างเงี้ย ไม่เป็นนะ โอเค แล้ววันนี้ผมพูดเรื่องอื่นดีกว่า ตอนนี้พอแล้ว เอา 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 เอาเรื่องวัคซีนแค่นี้พอละ แต่จริงๆคุณใบประจำบัตรประจำตัวประชาชนใบเดียว พอแล้ว นะ แสงหน่อยดิ เออ เลื่อนแสงหน่อย เลื่อนแสงหน่อย เห็น เห็นข้างนอกไหมอะ เห็นข้างนอกไหม มองไม่ชัดเลย เนี่ย โอเค ม่านผมมันใหญ่ โอเค ไม่เป็นไร งั้นผมจะพูดถึงเรื่อง เอ่อ เสาไฟฟ้านะ อ่า ผมจะให้ดูเสาไฟฟ้าดิม่านผมมันใหญ่ โอเค ไม่ต้องดูหรอก เสาไฟฟ้าเนี่ย เขามีไว้ทำไม มีไฟ นะ ไฟเนี่ย เขามีหน้าที่ส่องสว่าง เออ ถ้าไม่มีไฟเนี่ย ก็จะอะไร มืดมืด โจรขโมยก็ปล้นจี้เขาได้ เนี่ย แต่เสาบ้านกูมันไม่เห็นมันมีอะไรมันธรรมดาน่ะ แค่สายไฟขอไฟ เขาก็มาติดให้ เท่านั้นเอง ถูกป่ะ แล้วทำไมถามหน่อยทำไมต้องมีเสากิริน อ่า ไม่ใช่กิรินดิ กิ ไออะไรวะ สะ ไอรูปหงส์อ่ะ กิเลนอะไรก็ไม่รู้ไง กิลิน กิเลนอะไรไม่รู้ กินนารี เฮียแม่งเรียกไม่ถูกนะครับ เอ้ย กินนาริน กินนาเลน กิน กินนารี เอามาทำเฮียอะไร เขาเขาทำไมรู้ไหม ก็นี่แหละ ที่เขาบอก อะไร ภาษีกู นะ ภาษีกู แล้ว แล้วก็ พวกนี้นะพวกไอ้พวกกินเลนเนี่ยเขาก็ต้องมีค่าครู ครูบาอาจารย์ค่าวิชาเนี่ยใส่เข้าไปก็ต้นละที่ ถูกไหม มันก็เข้าไปก็เห็นเขาบอกว่าต้นละหมื่นหรือต้นละแสน สุดท้ายก็ภาษีกูถูกไหม <laughs> ประมาณนี้เอาวันนี้พูดแค่สองเรื่องพอนะ เออเรื่องเสาไฟฟ้าเนี่ยภาษีกู นะ อย่างงบเนี่ยห้าแสนล้านเนี่ยเอาแถมอีกเรื่องนึงไม่สะใจเอาอีกเรื่องนึง <laughs> เต็มตีนเลย ไอ้ห้าแสนล้านเนี่ย กูมาทำเหี้ยอะไรอ่ะ ถูกไหม เออ นะ ห้าแสนล้านเนี่ยบางทีก็กู้มาแดกบ้างอะไรบ้างเนี่ยรถถงรถถังด้วยซื้อมาทำเหี้ยอะไรวัคซีนสั่งบ้างหรือเปล่าถึงสั่งมาก็สั่งจากซิโนแวค จากแอสตราเซเนกา เป็นเขาเรียกว่าเป็นวัคซีนแบบอย่างเงี้ยเนี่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 ยลงต่ำอย่างเงี้ยอ่ะ มันก็ไม่ถูกไหมเออ เป็นวัคซีนแบบห่วยๆอ่ะแต่แอสตราก็ดีขึ้นมาหน่อยตอนนี้ก็มีปัญหาแล้วเดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มา รัฐบาลปกปิดความจริง เดี๋ยวสั่งเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้สุดท้ายก็เลย เหมือนกับยัดเยียดให้เราฉีด ซิโนแวคเหมือนกับรัฐบาลแม่งถือหุ้นกับจีนอย่างนี้นะฮะเออก็ประมาณนั้นนะครับ รถถังเรือดำน้ำอะไรเหี้ยอะไรมึงก็เพาๆหน่อยเถอะ นะคนจะตายกันอยู่แล้วนะครับ เงินทองอะไรเหี้ยแม่งก็จ่ายให้มันดีๆหน่อยแทนที่มึงจะ มึงจะจ่ายทางแอปทำเหี้ยอะไรมึงก็ จริงๆก็จ่ายสดดีกว่านะโอนเข้าธนาคารกรุงไทยกสิกรแบงค์เหี้ยอะไรก็มาสิ กรุงไทยออมสิน อะไรก็ว่ามันก็โอนเข้าไปดิถูกว่าโอนเข้าไป กรุงไทยก็ใส่เข้าไปออมสินก็ได้หรืออะไรก็ได้แบงค์ของรัฐอ่ะเออไม่มีก็ไปเปิดใหม่อย่างเงี้ยก็ได้ ถูกเปล่าเออไปใส่ หมายเลขบัตร เออหมายเลขบัญชีธนาคารแล้วก็ใส่เข้าไปแค่นั้นแหละโอเค